สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแฉสวยออนไลน์ รายการที่จะมาแฉความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับความสวยความงาม รวมไปถึงมาบอกเคล็ดลับความสวยให้กับทุกท่านได้นำไปใช้กัน ทำหน้าที่พิธีกรรับเชิญโดยดิฉันจ๊ะจ๋าและแขกประจำหนึ่งเดียวที่จะมาตอบทุกคำถามกับคุณอีฟวลัยพันธ์รัศมีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีฟค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะจากเทปที่แล้วนะคะที่เราได้ทราบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคุณอีฟเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเฉพาะทางเลยด้านความสวยความงามใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือสารปรอทในครีมนั่นเองเอ๊ะจ๋าสงสัยมานานมากแล้วนะคะว่าไอตัวสารปรอทเนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมส่วนใหญ่เขาถึงได้ชอบแอบเอาสารปรอทเนี่ยใส่เข้าไปในตัวครีมด้วยคะ
จริงๆสารประหลอดมันเป็นสารอันตรายนะคะ
อืม
คนก็จะชอบเอามาใส่แม่ค้าหัวใสอะค่ะ ก็จะชอบเอามาใส่ในครีม
ค่ะ
แล้วก็มาอวดอ้างสรรพคุณว่าของตัวเองเนี่ยหน้าใช้แล้วหน้าขาวใส เห็นผลฝ้ากระจาง
อ่า อ
ทุกอืย่างในกระปุกเดียวเนี่ยคือคุณประโยชน์ครอบจักรวาลเลยค่ะ
ม อืม อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามันเห็นผลเร็วแบบนี้เนี่ยภายในสามวันเจ็ดวันมันก็ดีไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆไม่ดีค่ะ เพราะว่าอย่างประหลอดเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสที่
อ่า
ช่วยในการสร้างเม็ดสี
ค่ะ
ทำให้ผิวเรารู้สึกขาวขึ้นเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญมันช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียทำให้สิวเนี่ยหายด้วย
ค่ะ
ด้วยความที่มันเป็นโลหะหนักนะคะ ไม่สามารถขับออกจากร่างกายได้ ทางอย.ก็เลยประกาศค่ะว่ามันคือสารอันตรายห้ามใช้แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว
อืม อืมคืออยเขาประกาศแล้ว
ค่ะ ใช
ว่าเนี่ยห้ามใช้นะ
่ มันคือสารอันตราย
ห้ามเอาสารประหลอดนะคะมาใช้ในตัวครีมนะแต่เขาก็ยังคงใช้กันอยู่เพราะว่ามันขาวเร็ว
ค่ะ ใช่ มันขาวเร็ว
แต่ที่พูดมานะคะว่ามันน่ากลัวมากเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้หน้าดำยิ่งกว่าเดิมด้วย
ใช่ ถ้าหยุดใช้ไป
ใช่ไหมคะ
ถ้าหยุดใช้ไปอะค่ะ ไม่ได้ใช้มันเลยอย่างเงี้ย หน้าก็จะดำหมองคล้ำ
อืม
ตัวก็ดำด้วยนะคะและที่สำคัญมันทำลายไปถึงตับแล้วก็ไต
อืม
แล้วก็ทำลายเยื่อระบบทางเดินหายใจ
อืม
แล้วก็ทำลายระบบประสาทเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย
ทีนี้เราจะทราบได้ยังไงคะคุณอีว่าครีมที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีสารปรอทหรือเปล่า
ก็อันดับแรกเลยนะคะ สังเกตเนื้อครีมอะค่ะ ครีมที่มีสีฉูดฉาดมากเกินไปอันนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ อ๋อ ทำไมอะครีมที่มีสีที่มันแบบว่าสีฉูดฉาดเนี่ยทำไมล่ะคะ
เพราะว่าครีมปรอทเนี่ยนานๆไปอะมันจะเปลี่ยนสี
อืม
อ๋อต้องครีมสีเข้มไว้ก่อน
ก็คือถ้าเกิดว่าครีมที่มันมีปรอทเนี่ยสีมันจะเข้ม
ใช
ใช่ไหมคะสีมันจะมืดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำตัวเนื้อครีมนะคะให้สีมันดูเข้มๆไว้เพราะว่าจะได้ปิดสีสารปรอทใช่ไหมอ๋อเป็นอย่างนี้นั่นเอง
่ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ แล้วก็วิธีทดสอบวิธีตรวจสอบอีกวิธีหนึ่งก็คือซื้อชุดตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์นะคะมาทดสอบเองได้ที่บ้าน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้คือชุดตรวจสอบนะคะสารปรอทจากกรมวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
กรมวิทยาศาสตร์ เดี๋ยววันนี้จะมา
อันนี้เป็นอะไรบ้างเอ่ยคะคุณอีฟ
ตัวนี้เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูนะคะ เปรียบเทียบกันระหว่างครีมที่มีสารปรอทกับครีมที่ไม่มีสารปรอทว่ามันจะทำปฏิกิริยากันยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวลองมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ด้านไหนเป็นครีมที่มีสารปรอทเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรุ้นกันนะคะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวชิ้นนี้สี
อันนี้เป็นตัวเนื้อครีมตักเข้ามาเยอะไหมคะ
ก็ประมาณเม็ดถั่วเขียวอะค่ะ แล้วก็วนๆให้รอบ
อ่าวนๆให้ตัวรอบๆนะคะ
ๆ แล้วก็หยดน้ำยาทดสอบ ซึ่งเป็นสีเขียวอมฟ้า
อ่าสีเขียวฟ้านะคะ
ค่ะสีเขียวฟ้า
หยดไปกี่หยดคะ
หยดไปประมาณ ยี่สิบ หยดค่ะ
ยี่สิบหยดนะคะ
ครีมที่เปลี่ยนสีน้ำยาทดสอบได้เป็นสีส้มเนี่ย แสดงว่าครีมนั้นมีสารปรอทเจือปนอยู่
อืม
อืมค่ะ
ครีมที่มีสารปรอทจะกลายเป็นสีส้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วลองมาดูครีม
ค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ
อันนี้คือครีมที่ไม่มีสารปรอท
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
จะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำยาไม่ทำปฏิกิริยากับครีม
ค่ะ
ยังเป็นสีเดิมอยู่ แสดงว่าครีมตัวนั้นไม่มีสารปรอท
อ๋อ โอเค
อืม
ถ้าครีมนะคะที่มีสารปรอทนะคะท่านผู้ชมจะทำให้น้ำยานะคะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าครีมที่ไม่มีสารปรอทเนี่ยตัวน้ำยานะคะก็ยังคงเป็นสีฟ้าสีเขียวออกฟ้าเหมือนเดิมนะคะโอเคอันนี้ก็คือผลทดสอบนะคะจากกรมวิทย์นั่นเองนะคะอันนี้ก็ถือว่าน่าเชื่อถือได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันโฆษณาเกินจริงอะค่ะมองข้ามไปเลยนะคะพวกขาวเร็วขาวไวครีมอะไรพวกนั้นเนี่ย ปล่อยผ่านนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณอีฟมากนะคะที่วันนี้มาให้ข้อมูลดีๆให้กับเรารู้กันอีกแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยขึ้นเลยอะยังไม่ทันได้เขย่าเลย
โหดมาก เนี่ยแสดงว่าประหลอดหนักมาก
อันนี้คือตอนแรกอะที่บอกว่าเอ๊ะจะรู้ได้ไงว่าครีมอันไหนที่ไม่มีสารปรอทอะไรเงี้ย
อื ม
เขาบอกว่าสีสีแปดแปดใช่ไหม
ใช่
ก็เลยบอกให้ทีมงานไปหาครีมมา
ต้องระวัง โคตรโหดอ่ะ อืม